มีปฏิกิริยาออกมาจากหลายฝ่ายนะคะทั้งในและต่างประเทศหลังจากที่ได้รับฟังหัวหน้าคสช.พูดถึงระยะขั้นตอนกรอบเวลาในการทำงานจากนี้ไปค่ะจากต่างประเทศก็ดูเหมือนจะยังมีความคลางแคลงใจนะคะว่าการเข้ามายึดอำนาจในครั้งนี้จะทำให้เกิดผลอย่างไรขณะที่นักวิชาการในไทยก็เห็นว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในประเทศ ติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
ของประชาชนโดยรวมนั้น
หลังหัวหน้าคณะกรรมการรักษาความสงบแห่งชาติ
กลับเข้าสู่
ประกาศยึดอำนาจให้ปฏิรูปทางการเมืองก่อนเลือกตั้ง
ในชาติ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ กล่าวแสดงความผิดหวังต่อการเปลี่ยนแปลงในไทย เห็นว่าไม่มีความชอบธรรมใดๆ ต่อการใช้มาตรการทางทหารแก้ปัญหาขัดแย้งทางการเมือง พร้อมเรียกร้องให้เลือกตั้งโดยเร็ว ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ แปดวันหลังการยึดอำนาจ
สวัสดี นามของคณะรักษา
หัวหน้าคสช.ประกาศลดแบบสามระยะก่อนจัดการเลือกตั้ง
ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายและมีความปลอดภัย
เริ่มจากสร้างความปรองดองในชาติก่อนจัดตั้งรัฐบาล
ใน ของทุกคนทุกประเทศโดยรวมระยะที่สอง การใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว ซึ่งกำลังดำเนินการจัดทำอยู่ในฝ่ายกฎหมาย จะมีการจัดตั้งสภานิติบัญญัติ สรรหานายกรัฐมนตรี ตั้งคณะรัฐมนตรี เพื่อบริหารราชการ ร่างจัดทำรัฐธรรมนูญ พร้อมกับการตั้งสภาปฏิรูป เพื่อปฏิรูปแก้ไขในทุกเรื่อง ที่ทุกฝ่ายต้องการ และเป็นที่ยอมรับ โดยน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปี
ศาสตราจารย์สกอตต์ ทอมสัน ผู้เชี่ยวชาญด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากมหาวิทยาลัยทัฟส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งข้อสังเกตในข้อเขียนของลอสแอนเจลิสไทม์ เชื่อว่าการที่กองทัพยึดอำนาจ อาจเป็นช่องทางช่วยเสริมสร้างประชาธิปไตยในไทย และเห็นว่าประชาธิปไตยอาจเดินหน้าต่อไม่ได้ หากปล่อยให้การเมืองในประเทศ ถูกกำหนด ควบคุม และสั่งการโดยพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ด้านนายดันแคนแมคคาโก นักรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลีด ตั้งข้อสังเกตในนิวยอร์กไทม์ ถึงแนวทางคสช.ที่ให้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง สอดคล้องกับข้อเสนอของกปปส.พร้อมตั้งข้อสงสัย คสช.อาจมีวาระซ่อนเร้นผลักดันการปฏิรูป รวมถึงกำหนดกติกาเลือกตั้งขึ้นใหม่ เพิ่มจำนวนและบทบาทของนักการเมืองจากการสรรหา เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงยอมรับกับที่นี่ไทยพีบีเอส กติกาใหม่ในรัฐธรรมนูญอาจมีข้อกำหนด ควบคุมการใช้อำนาจของพรรคการเมือง หรือเพิ่มสัดส่วนสรรหาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อตรวจสอบไม่ให้ใช้อำนาจเกินเลยอย่างที่ผ่านมา เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ ไทยพีบีเอส รายงาน